อืม ชะอม ชอบกินแบบนี้แหละเพื่อนๆนะ น้ำอย่างไร อืม เต้าหู้ปลาคำใหญ่ๆ อืม อร่อยมาก สวัสดีจ้า แซ่บปากวันนี้หนูนาจะพามากิน ส้มตำ หอยดอง ใส่หอยดองด้วยจ้ะ หนูนาซื้อเต้าหู้ปลามาอยากกิน เต้าหู้ปลา ขอรองท้องด้วย ข้าวปุ้น อืม ใส่กระยอไปด้วย สาวน้ำไว้รอ มันสิได้อม ผักชีลาว ชะอม ชอบกินแบบนี้แหละเพื่อนๆนะ อืม โอ้ยกินอยู่กับร่วงกับปาก น้ำอย่างไร อืม เรากินลวก รักษาสุขภาพขึ้นแล้วขี้ข้าน ถ้าทอดต้องไปทอดข้างล่างอ่ะเพื่อนๆ อื้อหือ เต้าหู้ปลาอร่อยมาก สุดยอด เต้าหู้ปลาคำใหญ่ๆ อืม อร่อยมาก ขนมจีนนี่กินแบบ กันแสบท้องเฉยๆเนี่ย อืม พี่แขว อืม อืมอืมอืม สิวแห้งขึ้นโอ๊ย อืม แก่ อืม อันนี้อ่อน อืม สุดยอด ของแซ่บ ชะอมนี่เข้ากันมากเลยกับส้มตำ อืม สุดยอด อืม อืม มวนคำใหญ่ๆโลด ข่อยมัก อืม พริกหรอก อืม ครั้งแรก ของแก้เผ็ด อยากลองกิน หนูนาเพิ่งไปมา ไปแมคโครมา อร่อย ใส่มะเขือเทศอย่างไร อร่อยมาก เต้าหู้ปลา อืม แก้เผ็ด ครั้งแรกเพื่อนๆจริงๆ โอ้ยขอโทษ อืม อืม เปรี้ยวๆหวานๆ แก้เผ็ดชั้นเลิศ เหมือนลูกสมัยเด็กน้อยแมงโพบ่ หวานจัดแตกเลย พอ เศร้าศิลาแล้ว เปรี้ยวปลายนิดหนึ่งแต่อร่อย หนูนาจิราเด้อเด้อจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า